วงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์ในวันที่ สิบแปด กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ จะเกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่าตื่นตาตื่นใจ นั่นคือจันทคาตคือปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่เกิดขึ้นเมื่อ ดวงจันทร์โลกและดวงอาทิตย์นะฮะโคจรในแนวเดียวกันโดยโลกอยู่ตรงกลางทำให้เงาของโลกบัง ดวงจันทร์ไม่ให้แสงอาทิตย์ส่องถึง จึงทำให้มองเห็นดวงจันทร์เนี่ยมืดลงหรือเปลี่ยนสีไปชั่วคราว ในลักษณะของการเกิดจันทคาตนั้นนะครับจะมีแบบเต็มดวงบางส่วนหรือกึ่งเงามืดนะฮะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจันทรุปราคา ซึ่ง ครั้งเนี้ยในวันที่ สิบแปด กันยายนเนี่ยมันคือจันทรุปราคาบางส่วน เกิดขึ้นเมื่อเงามืดของโลกเนี่ยบังดวงจันทร์เพียงบางส่วนทำให้มองเห็นดวงจันทร์มืดลงเพียงบางส่วนนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูผลกระทบ คือจริงๆเนี่ยการเกิดตรงนี้มันเกิดในราศีธาตุน้ำอยู่ในราศีมีนอยู่ในกลุ่มดาวราศีมีนถ้าโหราจารย์สมัยเก่าเลย เขาจะทายว่าต้องระวัง มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำถ้าทายดวงเมือง เช่นน้ำมากกว่าปกติน้ำหลากมากกว่าปกตินะฮะระวังปัญหาเกี่ยวกับระบบน้ำทั่ว ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะฝนตกนะครับหรือว่าเขื่อนแตกก็ว่าไปมันก็ทายได้หลายอย่างแต่พูดถึงว่า ต้องระวังเกี่ยวกับน้ำการขนส่งขนถ่ายนะฮะแม้กระทั่งถนนหนทางต่างๆด้วยแต่ในที่นี้เราไม่ได้มาดูดวงแบบนั้นเรามาดูเฉพาะว่ามีผลกระทบต่อดวงราศีกุมภ์อย่างไร ชาวราศีกุมเนี่ยในการเกิดเนี่ยมันจะมีจุด ที่อาทิตย์กับดาวพระศุกร์เนี่ยเข้าสู่ราอยู่อยู่ราศีกันด้วยนะฮะซึ่งเป็นจุดที่แปดการเกิดปรากฏการณ์จันทคาตบางส่วนในราศีมีนเป็นภพที่สองคือภพเงิน ฉะนั้นผมจะต้องระวังนะผมเจาะไปในเรื่องของจุดที่แปดก่อน ที่จันทคาตเล็งเข้ามาอยู่ในแนวเดียวกันนะครับเป็นเรือนแห่งการเปลี่ยนแปลงใหญ่หรือการโคจรของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ในราศีกันในจุดที่แปดเนี่ยนะฮะจะส่งผลให้ชะตาของชาวราศีกุมเนี่ย เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่สำคัญในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือความสัมพันธ์ช่วงเวลานี้นะฮะอาจจะมีความรู้สึกถึงการจะต้องละทิ้งสิ่งเก่าๆที่ไม่จำเป็นบางทีมันไม่ใช่เปลี่ยนงานอะไรขนาดนั้นก็ได้นะมันหมายถึงว่าเปลี่ยนวิธีคิดในการทำงานเปลี่ยนวิธีคิดในการทำเงินเปลี่ยนวิธีคิดในการดำเนินชีวิตแบบนี้ก็ได้ หรือมันอาจจะต้องละทิ้งสิ่งเก่าที่ไม่จำเป็นหรือแบบ มันอาจจะต้องมีการเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เป็นช่วงมีการปรับตัวปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอาจจะต้องทำให้คุณต้องรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องภายในบ้านหรือครอบครัว หรือการเปลี่ยนแปลงในชีวิตส่วนตัวการปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงจะเป็นสิ่งที่ท้าทายนะฮะแต่ว่าจะนำไปสู่การพัฒนาทางด้านจิตใจและการดำเนินชีวิต ซึ่ง มันอาจจะมีเรื่องให้แบบเกี่ยวข้องกับเรื่องความลับ ความลับของใครก็ได้หรือว่ามันจะมีเรื่องที่ซ่อนเร้นเป็นสิ่งที่ซ่อนเร้นหรือการที่ ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์อยู่ในจุดนี้อาจจะทำให้คุณค้นพบความจริงบางอย่างที่ถูกปกปิดไว้หรืออาจคุณอาจจะได้พบเรื่องที่ต้องการแก้ไขอย่างรวดเร็วและเด็ดขาด ซึ่งความลับต่างๆที่มีเนี่ยจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือการทำงานหรือว่ามันจะมีใครบางคนมีความลับมีลับลมคมในกับคุณหรือคุณมีจะมีเหตุการณ์ให้ไปปกปิดข้อมูลหรือความมีความลับบางอย่างกับใครบางคน ซึ่งในจุดนี้เนี่ย อาจจะส่งผลต่อการจัดการทรัพย์สิน หรือเกี่ยวข้องกับมรดกด้วย หรือมันจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะมีโอกาสได้ทรัพย์สินจากผู้อื่นได้ของมีค่าจากผู้อื่นมีการจัดการเรื่องทรัพย์สินหรือเรื่องมรดกก็ได้หรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวหรือคู่สมรสคุณอาจจะมีการตัดสินใจ เกี่ยวข้องกับการปันส่วนหรือแบ่งส่วนทรัพย์สินหรือการลงทุนก็ได้หรือว่าเป็นของมีค่ากับใครบางคนก็ได้ แบ่งเงินกับใครบางคนก็ได้ ช่วงนี้เนี่ยมันเป็นพลังแห่งการปฏิรูปหรือปรับปรุงชีวิต ด้วยนะในช่วงนี้ ในการแก้ปัญหาอะไรต่างๆที่มีมายาวนานการปรับปรุงระบบในการใช้ชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นด้านทรัพย์สินสุขภาพหรือการปรับปรุงด้านการเงิน ช่วงนี้ ซึ่งมีดาวศุกร์อยู่จุดนี้รายจ่ายคุณอาจจะมากนะฮะแล้วก็การเกิดจุดจันทคาตอยู่ในเรือนการเงินซึ่งอาจจะมีเรื่องให้เสียเงินก้อนหรือเสียเงินบ่อยๆหรือจ่ายเยอะๆหรือรายจ่ายจะมาก คุณอาจจะมีความสัมพันธ์กับคู่ครองหรือคนใกล้ชิดที่ลึกซึ้งมากขึ้นด้วยในช่วงนี้ ซึ่งคุณอาจจะพบความรักความลับลมคมในหรือความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ ในใจของคุณเอง ซึ่งคุณสามารถทำให้ความสัมพันธ์มันแข็งแกร่งขึ้น หรือต้องแบบลักษณะของแบบว่าคุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของการยึดติดหรือการควบคุมที่มากเกินไป ซึ่งในลักษณะของดาวศุกร์อยู่จุดนี้เนี่ยมันจะส่งเสริมการจัดการทรัพย์สินร่วมหรือการใช้จ่ายร่วมกับคู่ครองหรือหุ้นส่วนทางธุรกิจหรือกับคนอื่นกับคนในครอบครัวก็ได้คุณอาจจะมีโอกาสในการลงทุนหรือ ลงทุนร่วมกับคนอื่น หรือว่ามีโอกาสในการใช้จ่ายเงินร่วมกับคนอื่นในการทำอะไรบางอย่างซึ่งอาจจะส่งผลตอบแทนในระยะยาวที่ดีหรือคุณอาจจะต้องระวัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเกินตัวการลงทุนที่ไม่มั่นคงเกิดขึ้นได้ด้วย การเกิดจันทคาตบางส่วนในในเรือนวัตถุหรือทรัพย์สิน ความมั่งคั่งทางวัตถุตรงนี้อาจจะทำให้คุณเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อการจัดการทางการเงินอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวข้องกับรายได้หรือค่าใช้จ่ายคุณควรระวังการสูญเสียทรัพย์สินหรือการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนให้มากๆในช่วงนี้ ซึ่งการตัดสินใจทางการเงินในการเงินที่สำคัญการตัดสินใจในการจัดการหนี้สินการวางแผนการเงินในอนาคตหรือการตัดสินใจเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อคุณระยะยาวคุณควรพิจารณาอย่างรอบคอบในประเด็นนี้ต้องวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆให้ดีก่อนตัดสินใจในเรื่องของเงินทองทองทุกประเภท ความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวของคุณอาจจะเกิดปัญหาอาจจะต้องมีการจัดการปัญหาเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวหรือความสัมพันธ์ที่มีผลกระทบต่อเงินหรือมันแปลว่าจะมีการเจรจาหรือการแก้ไขปัญหาในครอบครัวอาจจะเป็นสิ่งที่จำเป็น ที่จะต้องทำด่วนมันจะแปลว่ามีญาติพี่น้องเจ็บป่วยหรือมีการอึดอัดคับใจจากญาติหรือคนในครอบครัวบางคนด้วย มันแปลว่าในช่วงนี้นะครับคุณควรที่จะค้นหาความรู้ที่ลึกซึ้งและพัฒนาตัวเองในด้านที่คุณสนใจคุณจะพบความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆคุณจะหรือว่ามันจะมีความรู้เชิงลึกที่ช่วยให้คุณเติบโตในทางจิตใจและด้านการการงานเพราะนั้นในจุดนี้เนี่ยใครที่มีแฟนระวังทะเลาะกับแฟนระวังแฟนเจ็บป่วยและระวังบุตรบริวารเจ็บป่วยหรือมีเรื่องจุกจิกเพราะบุตรบริวารด้วย บางคนมีพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาหรือว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีรายจ่ายเยอะมากในช่วงนี้ นะฮะแต่ว่าคือคือมันคือถ้ามีแผนเสียเงินที่เป็นประโยชน์และมีรายจ่ายเยอะอยู่แล้วเนี่ยมันจะแก้เคล็ดดวงชะตานะ แล้วก็ระวังทะเลาะกับแฟนหรือทะเลาะกับต่างเพศหรือทะเลาะกับหุ้นส่วนแต่ว่าถ้าแฟนคุณเดินทางไกลนะฮะไปอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยจะแก้เคล็ดดวงชะตา ดาวอาทิตย์ยังตีโกนกับดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวการเงินนะทำให้คุณเนี่ยนะครับมีโอกาสที่ดี ที่จะมีเงินหมุนเข้าเพิ่มก่อนกลางเดือนตุลาคม แต่รายจ่ายคุณจะมากแค่นั้นเองช่วงนี้คุณเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะมีการซ่อมบ้านซ่อมรถมีข่าวเจ็บป่วยของญาติพี่น้องหรือญาติไกลทางไกล หรือมีปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้าง นะเกิดขึ้นก็เป็นไปได้บางคนได้ไปนอนที่อื่นย้ายที่นอนย้ายที่อยู่หรือย้ายที่นอนชั่วคราวนี้จะแก้เคล็ดดวงชะตาเป็นช่วงเวลาที่คุณจะเนื้อหอมแล้วก็ช่วงนี้คุณอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่หรือบางท่านจะต้องทำงานที่อาศัยลูกหรือบุตรบริวารเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ นี่คือดวงชะตาอันนี้ผมทายรวมๆนะครับนะสำหรับท่านใดอยากจะเช็คดวงเนี่ยนะฮะผมก็แนะนำนะฮะดูกับลูกศิษย์ก็ได้นะ นะครับ จริงๆดูกับลูกศิษย์เนี่ยมันก็ดูเชิงสถิตินะ นะฮะก็ใครที่อยากแบบ จะเช็คเนี่ยนะครับเนี่ยเขาจะส่งเป็นไฟล์เสียง ตรงมากเลยค่ะมีปัญหากับญาตินะฮะของแฟนนะฮะ อะไรอย่างเงี้ยและอีกหลายเรื่องตรงอะไรเงี้ย เนี่ยเขาจะส่งเป็นไฟล์เสียงไปให้ทางไลน์นะฮะ แม่นมากครับขอบคุณครับเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นการดูกับลูกศิษย์ สำหรับท่านใดที่แบบว่าอยากจะแบบ อยากสร้างรายได้สัก หกเจ็ด หลักต่อเดือนเนี่ยนะครับมันก็มีหลายอย่างนะฮะแต่ว่าผมจะแนะนำนะ ผมมีคอร์สออนไลน์นะครับเป็นคอร์สที่ผมตั้งใจทำนะที่ว่าเป็นคอร์ส โหราศาสตร์ประยุกต์ตั้งแต่คนไม่มีพื้นฐานเลยนะนะเรียนคอร์สเนี่ยไม่มีพื้นฐานจนจะสามารถพยากรณ์ดวงได้นะครับเป็นคอร์สที่จะมีความรู้แน่นนะฮะหลังจากจบคอร์สนี้ เป็นคอร์สที่เอาไปใช้เป็นอาชีพเสริมหาเงินรายได้ หกเจ็ด หลักสบายบางคนเนี่ยนะฮะเป็นลูกศิษย์ผมอยู่ต่างประเทศนะดูดวงให้ฝรั่งเพียงแค่คนเดียวเนี่ยคือเขาไม่ได้สร้างตัวตนเลยนะไม่ได้ต้องทำช่อง YouTube ก็ปีปากต่อปากนะครับ เงินหกหลักเนี่ยหาได้สบายเลยนะครับลูกศิษย์ผมที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยบางคนเนี่ยไปเช่าตึกนะฮะที่สถานที่ท่องเที่ยวนะ นะคือลูกศิษย์ผมก็มีทั้งคนไทยและต่างประเทศที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็ ก็ได้มากกว่าห้าตึกห้าเท่าเลยนะครับก็มีหมายถึงว่าวิชานี้มันไม่ได้รวยไม่ได้จนแต่สามารถเลี้ยงชีพได้ถ้าเราศึกษาจริงจังและความรู้เป๊ะ นะตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่สำหรับท่านใดอยากจะเรียนนะนะครับจากไม่มีความรู้เลยนะในคอร์สนี้เป็นคอร์สออนไลน์เรียนจากวิดีโอที่ผมสร้างไว้แล้ว นะครับก็ลิงก์ไลน์แอดลิงก์หน้าช่องนะนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากจะ ได้วัตถุมงคลจริงๆมันก็มีหลายอย่างนะ บางคนก็เนี่ย คนนี้เขาอยู่เยอรมันเนี่ยเขาบอกว่าเคยดูดวงกับอาจารย์ไว้แม่นมากตรงทุกอย่างพอดีหนูได้บูชาเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์มาด้วยเมื่อปลายปีที่แล้วตอนนี้ชีวิตดีขึ้นหลายอย่างหนูลาออกจากงานประจำ นะฮะตอนนี้หนูได้เงินก้อนใหญ่มานะจากธุรกิจไม่ถึงปีเกือบยี่สิบล้านนะฮะแล้วก็ชีวิตหนูลำบากมานานเนี่ยอาจารย์ทายทำนายมายี่สิบห้าข้อเกิดขึ้นหมดแล้วไม่ถึงปีอาจารย์ทายแม่นมากได้เงินก้อนใหญ่และได้บ้านรถได้ธุรกิจใหม่ได้การอุปถัมภ์จากคู่จริงๆแม่นเหมือนตาเห็นเครื่องรางก็ศักดิ์สิทธิ์คนนี้เขาบูชาเครื่องรางเต่าสุวรรณกัจฉปะไปแล้วก็ให้ผมเขียนยันจากวันเดือนปีเกิดด้วยนะครับก็แล้วแต่นะก็สำหรับท่านใดอยากจะได้วัตถุมงคล นะฮะหรืออยากจะเรียนหรือว่า อยากจะแบบหาช่องทางรายได้ใหม่ๆกับตัวเองก็ลองวิชาโหรได้นะนะครับอันนี้ก็คอร์สเนี่ยเป็นคอร์สโหราศาสตร์ประยุกต์นะครับนะก็ลองสอบถามแอดมินเข้าไป